เราจะรู้ได้ไงว่าเราควรที่จะทำตัวยังไงให้ลูกค้ารู้สึกว่าคุณมัน professional สีหน้าแววตาน้ำเสียง หนูว่าเป็นคนดุมากเลยนะแต่เวลาหนูพูดกับลูกค้าหนูก็ต้องทำเสียง soft ลงอีกนิดนึงนะ ถ้าหนูจะทำเสียงใหญ่ๆแล้วก็ดุลูกค้าไม่ได้หนูว่าเป็นคนพูดจาอย่างเงี้ยแล้วแบบบางทีคนอื่นเขาฟังอ่ะเขารู้สึกว่าหนูว่าไปข่มเขาแต่จริงๆคือหนูไม่ได้ดุกับคนอื่นอ่ะ ไม่เคยรู้จักหนูมาก่อนเวลาที่หนูพูดคุยอ่ะโทนเสียงหนูอ่ะก็ต้องแลนุ่มนวลกว่านี้ เสียงโคตรโหดเลยอะไรอย่างเงี้ย แล้วสีหน้าแววตาคือจ้องตาถามความต้องการของเขาหาข้อมูลจากเขา สบตา ไม่อายหนูไม่อายเพราะอายไม่ได้หนูจะเอาเงิน <laughs> บางคนเขาก็จะหลบสายตาเราเพราะว่าใจลึกๆของเขาอะเขาไม่เอาไง
อืม อืม
เราก็จะตัดสินได้ง่ายมากเลยคุณตั้มแล้วไม่ต้องไปเสียเวลาคิดด้วยแต่ก่อนหนูนี่คิดมากเลยนะ มันพะวงอะพอเราแสดงถึงความเป็นมืออาชีพของเราแล้วเราได้มองเขาเราได้รู้ข้อมูลจากเขานะคุณตั้มรู้เลยไอ้คนเนี้ยไม่ใช่หรอก ไอ้คนเนี้ยเก็บไว้ดีกว่าเฮ้ยไม่แน่เว้ยอนาคตแน่นอนมีข้อมูลเขาแล้ว เนี่ยไอ้คนเนี้ยไม่ใช่พูดไปตาก็หลอกแหลกหลอกแหลก มันอาจจะมาสืบหรือไม่ก็อาจจะติดปัญหาเรื่องอะไรของเขาก็ไม่รู้อะที่เขาไม่สามารถเปิดเผยกับเราได้เราก็ตัดไป มีลูกค้าอีกเยอะ เราทำบ้านดีอะมันขายได้อยู่แล้วแล้วก็การแต่งตัวตามราคาบ้านคุณตั้ม บางทีหนูจะแต่งตัวสวยขนาดเนี้ย ไปกับลูกค้าที่เป็นแบบว่า ราคาบ้าน500,000อะมันก็ไม่ได้เราก็แต่งตัวธรรมดาก็ได้ให้มันสุภาพคือแค่ไม่ใส่ขาสั้นก็พอผู้หญิงอะนะแต่ผู้ชายมันไม่เป็นไร ก็คือแต่งตัวตามมูลค่าบ้าน ถ้าขายบ้านแพงหน่อยจะมาแต่งตัว กางเกงเจเจได้ยังไงน่าเกลียดความน่าเชื่อถือหายหมดแหละ ผู้ชายอะไรใส่กางเกงเจเจเนี่ยน่าเกลียด
ผมเลยไม่รับหน้าที่ขายเลยขี้เกียจแต่งตัวขี้เกียจแต่งตัว
ถ้าบ้านมูลค่าแพงหน่อยเป็นล้านเงี้ยก็ต้องแต่งตัวให้มันดูดีหน่อยไม่ใช่นี่ยายคนนี้ทำไมแต่งตัวอย่างนี้เป็นเจ้าของบ้านจริงป่ะเนี่ย
อืม
ไม่น่าจะใช่เจ้าของบ้านดูจากโหงวเฮ้งแล้วไม่ใช่